หาญท้าชะตาฟ้า ปริศนายุทธจักร ภาคหนึ่งเล่มที่สิบตอนคนป่วยในอุทยาน อุทยานเหมยอยู่หลังตำหนักกวางซิ่นสภาพแวดล้อมร่มรื่นหลังจากตัดผ่านแท่นเทียนซินจะเป็นหออินฟงและเป็นสถานพักฟื้นของฟ่านเสียน ถึงแม้ว่าฮ่องเต้ทรงอนุญาตให้มันพักรักษาตัวอยู่ในวังมิหนำซ้ำคนบุญหนักศักดิ์ใหญ่ล้วนทราบว่าคราครั้งนี้ฟ่านเสียนกระทำความดีความชอบต่อเชื้อพระวงศ์แต่ขุนนางบุรุษผู้หนึ่งพำนักในวังจะอย่างไรไม่เหมาะสมอยู่บ้างฟ่านเสียนก็รู้สึกถึงข้อนี้จึงรั้งอยู่ในอุทยานเหมยอย่างเรียบเรียบร้อยร้อย ปฏิเสธการมาเยือนของคนบุญหนักศักดิ์ใหญ่ในวังอ้างว่าร่างกายไม่สบาย ยามนี้ปรากฏสตรีสูงศักดิ์นางหนึ่งสืบเสาะมาถึงหออินฟงในมือยังจูงเด็กชายผู้หนึ่งที่ด้านหลังตามติดด้วยนางกำนัลหลายนาง ฟ่านเสียนงงงันวูบพบว่าเป็นอี้กุ้ยผิงจึงไม่กล่าวขะอะไร นับตั้งแต่ตนเองฟื้นคืนสติมาอี้กุ้ยผิงจะนำองค์ชายสามมานั่งที่นี่ทุกวันหนึ่งนั้นทั้งสองฝ่ายเกี่ยวดองเป็นญาติสองตอนอยู่บนวิหารหุยคงตนเองช่วยชีวิตขององค์ชายสามอีกฝ่ายยกอ้างบุญคุณตนเองย่อมไม่สะดวกกับการทัดทาน มันยิ้มพลางกล่าวว่าน้าสาวไม่ใช่บอกว่าไม่ต้องมาแล้วหรือวันนี้ไฉนยังนำสิ่งของมาอีกตามพิธีรีตองฟ่านเสียนต้องเรียกอีกฝ่ายเป็น พระชายาแต่เมื่อปีก่อนครั้งแรกที่มันเข้าวังอี้กุ้ยผิงก็ชมชอบฟ่านเสียนเรียกตัวเองเป็นน้าสาว แต่ว่าคำเรียกหานี้สะท้อนความใกล้ชิดสนิทสนมฟ่านเสียนจึงไม่ยืนกรานอีกต่อไปเห็นนางกำนัลที่ด้านหลังยังถือกล่องอาหารใบหนึ่ง ไม่ทราบภายในบรรจุสิ่งของใด อี้กุ้ยผิงทักทายหญิงสาวที่ข้างกายมันทั้งสองจากนั้นขนย้ายมานั่งแคร่ตัวหนึ่งมานั่งลงที่ข้างกายฟ่านเสียนกล่าวว่า นี่เป็นน้ำแกงถังเช่าแต่ไม่ใช่ของในวังเป็นทางบ้านของท่านตุ๋นเสร็จแล้วให้เราส่งมา ฟ่านเสียนส่งเสียงดังอ้อมองดูเหล่ากำนัน นางกำนัลเทน้ำแกงออกมาพบว่าหนึ่งในจำนวนนั้นคุ้นหน้ายิ่ง คุ้นหน้าตายิ่งจึงทักทายว่าสิงเอ๋อก็มาแล้วหรือ สิงเอ๋อเป็นนางกำนัลน้อยที่นำมันไปกราบคารวะพระชายาต่างๆเมื่อครั้งแรกที่มันเข้าวัง นางนึกไปถึงว่าแต่เท้าเสี่ยวฟ่านยังจำตัวเองได้ต้องหน้าแดงวูบรับคำดังอื่นอย่างแผ่วเบาราวกับยุง ทั้งหมดชมดูจนหัวเราะออกมาอี้กุ้ยผิงด่าอย่างยิ้มแย้มว่าบาดเจ็บถึงเพียงนี้ยังไม่ลืม จุดจุดจุด พลันพบว่าคำพูดนี้ไม่อาจกล่าวต่อจึงแย้มยิ้มอย่างอ่อนหวานพลางปิดปากลงนางมีอายุไม่มากบวกกับปล่อยตัวตามสบายชวนให้ผู้คนเกิดความใกล้ชิดสนิทสนมยามนั้นหันไปกล่าวกับหลินว่านเอ๋ออยู่หลายคำทั้งสนทนาถึงเรื่องทางบ้านกับฟ่านเยอะๆให้นางพาพำนักในวังอย่างวางใจตึกตระกูลฟ่านไม่มีปัญหาอันใด องค์ชายสามนั่งอยู่ข้างกายนางวันนี้แสดงว่าเรียบเรียบร้อยร้อยกว่าเดิมยิ่งประจักษ์เข้าความดุร้ายเช่นตอนอยู่ในหอโอบจันทร์หากก้มศีรษะต่ำนิ่งเงียบงันไม่พูดจาเพียงแต่บางครั้งเงยหน้าขึ้นแอบมองคนไข้บนเตียงแวบหนึ่ง เหตุการณ์บนวิหารหวีคงได้สลายความโกรธแค้นที่มันมีต่อฟ่านเสียนด้วยเรื่องของหอโอบจันทร์ ตอนนั้นนอกจาก ลูกพี่ลูกน้องคนโตท่านนี้แล้วกลับไม่มีผู้ใดสนใจความเป็นความตายของมันรวมทั้งพี่ชายร่วมสายเลือดทั้งสองรู้จักทะลุไปช่วยเหลือพระบิดาเท่านั้นหากไม่ใช่ฟ่านเสียนอยู่ในที่เกิดเหตุ เกรงว่าชีวิตน้อยของตนเองคงต้องจบสิ้นในเงื้อมือคนร้ายชั้นที่เก้านั้นแล้ว เด็กชายอายุแปดขวบผู้หนึ่งต่อให้เป็นผู้ใหญ่กว่านี้ก็รู้จักแต่อาศัยความรักความชังจำแนกความใกล้ชิดห่างเหิน ยามนี้องค์ชายสามมองดูใบหน้าที่ขาวซีดของฟ่านเสียนนึกถึงท่วงท่าอันองอาจของฟ่านเสียนที่ขวางอยู่เบื้องหน้าตนเองในใจต้องเกิดความเคารพยกย่องอย่างบอกไม่ถูก หลินว่านเอ๋อกวาดมององค์ชายสามแวบหนึ่งกล่าวอย่างสงสัยใจว่าเล่าซันวันนี้ไฉนกลับกลายเป็นเรียบร้อยถึงเพียงนี้ องค์ชายสามหัวเราะฮิฮะกล่าวว่า เฉินเจียเจีย พี่สาวไม่มีอันใดเฉินเจียเจียเป็นคำเรียกพี่สาว หลินว่านเอ๋ออัดอั้นตันใจกว่าเดิมกล่าวว่าคล้ายกับกลายเป็นคนละคนก็มิปานอี้กุ้ยผิงมองดูบุตรชายตัวเองด้วยความเจ็บปวดใจกล่าวว่าหากไม่ใช่ฟ่านเสียนเด็กน้อยนี้คงจบชีวิตไปแล้วหลังจากรับความตื่นตระหนกสมควรเรียบร้อยกว่าเดิม ฟ่านเสียนนอนอยู่บนเตียงไม่สะดวกกับการเหลียวหน้าไปเพียงใช้หางตาชำเลืองมองสตรีและเด็กสนทนากันภายใต้การปฏิบัติจากสิงเอ๋อมันดื่มน้ำแกงถังเช่าลงไปชามหนึ่งเมื่อสิงเอ๋อรับชามกลับไปเขาบีบใจกลางฝ่ามือของมันคราหนึ่งปลายนิ้วของนางนุ่มนิ่มยิ่ง ฟ่านเสียนงงงันงบทราบว่านางกำนัลน้อยต้องไม่ยั่วเย้าตนเองคาดว่าอี้กุ้ยผิงคงมีคำพูดอันใดคิดกล่าวกับตนเองเป็นการส่วนตัวจึงกล่าวว่าว่านเอ๋อท่านท่านนำองค์ชายสามไปเดินเล่นในสวนเถอะเมื่อเมื่อท่านก็ไปด้วย หญิงสาวทั้งสองสบตากันโอบทราบว่ามันกับอี้กุ้ยผิงมีเรื่องสนทนาจึงผุดลุกขึ้นฉุดลากองค์ชายสามซึ่งไม่ยินยอมจากไปออกจากหอ ทั้งนำขันทีนางกำนัลที่ปรนนิบัติอยู่ด้านข้างไปด้วย ยามนี้ภายในหออินฟงคงเหลือแต่ฟ่านเสียนกับอี้กุ้ยผิงสองคนเพียงแต่ขุนนางหนุ่มไม่สะดวกกับการอยู่ร่วมกับ <coughs> พระชายาเยาว์วัยสองต่อสองดังนั้นสิงเอ๋อจึงรั้งอยู่ ฟ่านเสียนเหลียวหน้าด้วยความยากลำบากมองดูสิงเอ๋อแวบหนึ่งอี้กุ้ยผิงเข้าใจความหมายของมันจึงยิ้มพลางกล่าวว่าเป็นยาโถที่หอบหิ้วมาจากบ้านไม่ต้องกลัวอันใด ฟ่านเสียนฝืนยิ้มพลางกล่าวว่าอี้เอ๋ย มีเรื่องใดต้องระมัดระวังถึงเพียงมีผู้หลานรับบาดเจ็บสาหัสเพิ่งฟื้นคืนมาเพียงสองวันอี้กุ้ยผิงโบกผ้าเช็ดหน้าในมือยิ้มพลางกล่าวว่าเราไม่มาหาท่านหรือท่านมาคิดไปหาเราหรือ คำพูดนี้ปราศจากความหมายฉันชู้สาวเพียงแต่นางคำนวณแน่ว่าตอนนี้ฟ่านเสียนต้องการทราบข่าวที่นอกวังเหตุการณ์ปลงพระชนม์บนวิหารหุยคงลี้ลับอยู่บ้างไม่เพียงแต่ผู้นำในวังนึกหวั่นวิตกขุนนางในราชสำนักไม่สบายใจแม้แต่ชาวมหานครก็วิพากษ์วิจารณ์กันที่ข้างโต๊ะอาหารในเหลาสุราต่างด่าทอคนร้ายทั้งกระซิบถามความเป็นมาของคนร้ายจนมีคำตอบหลายร้อยข้ออี้กุ้ยผิงทราบว่าฮ่องเต้มีพระประสงค์ให้ฟ่านเสียนสงบจิตใจพักรักษาตัวจึงตัดที่มาของแหล่งข่าวของมันทั้งหมดไปอี้กุ้ยผิงร่วงรู้ว่าตัวเองสามารถช่วยเหลือมันข้อนี้ ฟ่านเสียนกล่าวเป็นเชิงยิ้มไม่เชิงยิ้มว่าไม่กลัวความบาปตำหนิ พระชายาหรืออี้กุ้ยผิงกล่าวตรงๆว่าในสถานการณ์เช่นนี้นอกจากท่านแล้วเราไม่สามารถคาดหวังผู้ใด ฟ่านเสียนเข้าใจความหมายของนางในวังมีพระชายาสี่นางกำหนดบุตรชายอย่าเพิ่งเอ่ยถึงฮองเฮาราชโอรสของหนิงไฉเหยินกับสู่กุ้ยเฟยล้วนเติบโตเป็นผู้ใหญ่ต่างก็เพราะกำลังของตนเอง แม้แต่อี้กุ้ยผิงที่เมืองหน้าก็มีชาติตระกูลสูงส่งทั้งมีกำลังหนุนจากตระกูลฟ่านที่เมืองนอกแต่ว่าองค์ชายสามอายุเยาว์เกินไป หลังจากนิ่งเงียบงันชั่วขณะฟ่านเสียนก็บอกเล่าเหตุการณ์ที่วิหารหุยคงออกไป ถึงแม้ทราบจากปากคำบุตรชายแล้วแต่อี้กุ้ยผิงยังรับฟังด้วยความอกสั่นขวัญแขวนสองมือกำผ้าเช็ดหน้าไว้คล้ายหวั่นวิตกว่าคนร้ายที่ปะปนอยู่ในกลุ่มราชองครักษ์จะฟันบุตรชายตัวเองเสียชีวิตในดาบเดียว หลังจากฟังจบนางค่อยกล่าวอย่างแค้นเคืองว่าคนร้ายปะปนอยู่ในกลุ่มราชองครักษ์ได้อย่างไรราชองครักษ์วังหลวงทำการสืบประวัติย้อนทวนขึ้นไปถึงสามรุ่นฟ่านเสียนกล่าวว่าสมควรไม่ได้มุ่งเป้าไปที่เล่าซันมันยิ้มพลางกล่าวถามว่าข้าพเจ้าสามารถเรียกมันเป็นเล่าซันอันดับสามได้หรือไม่ ท่านมีศักดิ์เป็นเกอเกอพี่ชายของมันเรียกอย่างไรก็ได้ ฟ่านเสียนอธิบายว่าคนร้ายนั้นอาจถือโอกาสฆ่าเล่าซันแต่เรา แต่เป้าหมายที่แท้จริงของมันยังเป็นฝ่าบาท ท่านนะท่านวางใจถึงแม้ตอนนี้ไทจีเกิดความตื่นเต้นตึงเครียดความสัมพันธ์ระหว่างข้าพเจ้ากับองค์ชายรองก็ไม่มีนะแต่เล่าซันยังเยาว์วัย สมควรไม่ใช่เป้าหมายอันดับแรกของพวกมัน คำพูดนี้บอกเล่าบอกกล่าวในวังออกจากขวัญกล้าบังอาจไปถึงแม้รอบหออินฟงไม่มีคนแอบฟังแต่อี้กุ้ยผิงยังหน้าแปรเปลี่ยนไปยิ้มอย่างไม่เป็นธรรมชาติอยู่บ้างที่นางหวั่นวิตกคือไม่ทราบว่าในวังมีคนคิดร้ายต่อบุตรชายตัวเองหรือไม่ยามนี้ได้ยินฟ่านเสียนแยกแยะเช่นนี้ค่อยคลายใจลงต่อจากนั้นบอกเล่าผลการสืบเสาะต่อฟ่านเสียนเนื่องจากนางมีการติดต่อกับทางบ้านวังหูหูตาอยู่นอกวังไม่น้อยจึงทราบความคืบหน้าของเหตุการณ์เป็นอย่างดี ก่อนอื่นอี้กุ้ยผิงแจ้งว่ากงเตียนถูกจับตัวแล้ว ฟ่านเสียนส่งเสียงดังอื่นไม่สะท้านสะเทือนเท่าใดอี้กุ้ยผิงใช้คำว่าจับตัวหมายความว่าราชสำนักมีข้อสรุปแล้วแต่ก็ไม่ ประหลาดใจในฐานะผู้บัญชาการทหารรักษาพระองค์ควบตำแหน่งหัวหน้าราชองครักษ์ขณะที่เกิดเหตุการณ์ปลงพระชนม์บนวิหารหุยคงกลับมาอยู่ข้างพระวรกายฮ่องเต้ อาศัยเหตุผลข้อนี้ก็เพียงพอให้กงเตียนถูกกระชากลงจากตำแหน่ง ที่ฟ่านเสียนให้ความสนใจคือ ตอนนั้นหัวหน้าราชองครักษ์ที่เลอะเลือนงมงายนี้ทำอะไร อี้กุ้ยผิงกล่าวว่ามันอยู่ที่เขต หลัวโจวทางใต้ของมหานครสี่สิบลี้มันอธิบายว่าได้รับราชโองการให้ไปทำงาน นางทางหนึ่งกล่าวทางหนึ่งแสดงความเคลือบแคลงสงสัยต่อให้กงเตียนคิดแก้ข้อกล่าวหาคิดแก้ข้อกล่าวหาก็ไม่อาจบอกว่าได้รับราชโองการคำแก้ตัวนี้พอมาถึงหน้าพระพักตร์ก็ถูกกล่าวเปิดโปงนางกล่าวเสริมว่าแต่ว่าไปทำอะไรสำนักตรวจสอบไต่สวนอยู่สองวันสุดท้ายไม่ได้บอกกล่าวอย่างชัดแจ้ง ฟ่านเสียนสูดลมหายใจเข้าไปคำหนึ่งทอดถอนใจกล่าวว่าข้าพเจ้าความจริงทราบว่ากงเตียนเป็นคนเที่ยงตรงแต่นึกไม่ถึงว่ามันจะโง่เขลาถึงเพียงนี้ อ้อฟ่านเสียนสั่นศีรษะทอดถอนใจกล่าวว่าเมื่อไม่ใช่ฝ่าบาทมีราชโองการให้มันไปทำงานที่เขตหลัวโจวอย่างนั้นคงเป็นท่านนั้นปัญหาอยู่ที่เมื่อเกิดเหตุการปลงพระชนม์ มันจะไหนขนย้ายท่านนั้นออกมาต่อให้มันขนย้ายออกมาฝ่าบาทต้องไม่ยอมรับรังแต่เป็นเหตุให้มันตายเร็วกว่าเดิมอี้กุ้ยผิงอาจปรับตัวเข้ากับการใช้ถ้อยคำที่เปิดเผยอุกอาจของฟ่านเสียนต้องฝืนยิ้มพลางกล่าวว่า พวกเราอย่าอย่าได้ยุ่งเกี่ยวกับเรื่องเหล่านี้แล้วฟ่านเสียนทอดถอนใจกล่าวว่าถูกแล้วพวกเราไม่มีคุณสมบัติยุ่งเกี่ยวคราครั้งนี้ตระกูลเยี่ยเคราะห์ร้ายแล้วไม่ทราบสืบประวัติคนร้ายออกหรือไม่ อี้กุ้ยผิงกล่าวว่าคนร้ายที่ลงมือคนแรกซึ่งเป็นยอดฝีมือชั้นที่เก้าที่เสียชีวิต ฟังว่ามาจากวัง จัวเสียนอ๋องแห่งสี่หูแฝงตัวอยู่ในรัฐชิ่งมาสิบสี่ปีแล้ว ฟ่านเสียนกล่าวอย่างสงสัยใจว่าไฉนเกี่ยวข้องกับชาวสีหูชาวหูไฉนอยู่ในวังเป็นเวลานานโดยไม่ถูกพบเห็น ฉีหูหมายถึงชนชาติหูตะวันตกนะชาวจีนจะเรียกคนต่างชาติเป็นชาวหูครับ อี้กุ้ยผิงกล่าวว่าคนผู้นี้มีความเป็นมาอยู่บ้างนางลำดับความคิดแล้วค่อยอธิบายบอกกล่าวให้ทราบฟ่านเสียนค่อยทราบว่าคนร้ายชนชาติหูตะวันตกที่ตายใต้เงื้อมมือของหงกงกงผู้นี้เป็นทายาทรุ่นหลังของชนชาติหูตะวันตกเมื่อตอนรัฐชิ่งแรกตั้งประเทศตอนนั้นชนชาติหูตะวันตกถูกรัฐชิ่งโจมตีอย่างหนักฝ่ายตรงข้ามเคยคิดยอมอ่อนน้อมถึงกับจัดส่งคณะทูตเชื่อมสัมพันธ์ผ่านทางสมรสมาถึงมหานครแต่ถูกรัฐชิ่งปฏิเสธจึงเดินทางกลับไปยังพื้นที่ตะวันตก คิดไม่ถึงจะทิ้งยอดฝีมือผู้หนึ่งอยู่ในมหานครจากนั้นเลือกเวลานี้ก่อเหตุขึ้นฟ่านเสียนถามว่าฝ่ายตรงข้ามไฉนปะปนเข้าวังมาอยู่ในตำแหน่งราชองครักษ์เป็นผู้ใดดำเนินการจัดการ อี้กุ้ยผิงกล่าวว่าผู้ดำเนินการเสียชีวิตตั้งแต่แรกจึงกลายเป็นข้อปริศนา ฟ่านเสียนลอบชูนิ้วหัวแม่มือในใจในที่สุดนับว่าคำพบเบาะแส เบาะแสสายหนึ่งปากกล่าวว่าขันทีน้อยยังมีชีวิตอยู่ ด้วยฝีมือของสำนักตรวจสอบสมควรสืบเสาะทราบได้อี้กุ้ยผิงกาสะ ผงกศีรษะกล่าวว่าขันทีน้อยเป็นทายาทของเชื้อพระวงศ์ที่เสียชีวิตในเหตุการณ์นองเลือดเมื่อสิบห้าปีก่อนตอนนั้นในมหานครมีคนตายมากมายดังนั้นบ่าวไพร่ที่รับใช้เชื้อพระวงศ์จึงอุ้มมันหลบหนี เนื่องจากมันเพิ่งถือกำเนิดไม่นานจึงไม่ได้ขึ้นทะเบียนสำมะโนครัว บ่าวไพร่นั้นสมควรฆ่าตัวตายต่อมาทารกนั้นถูกชาวนาที่ชานเมืองผู้หนึ่งอุ้มไปเลี้ยงดู หลังจากนั้นตอนตัวเองเข้าวังมา ฟ่านเสียนกล่าวถามว่ามีดสั้นเล่มนั้นถูกซ่อนไว้ได้อย่างไรมันเห็นว่านี่เป็นปัญหาที่แท้จริงขันทีน้อยนั่นสมควรวางแผนเช่นนี้ไม่ได้ คำพูดหลังจากนี้ของอี้กุ้ยผิงได้หักล้างความคิดของมันว่าเมื่อสามปีก่อนขันทีน้อยรับมอบหมายให้ปัดกวาดชั้นบนของวิหารหุยคงจึงซ่อนมีดสั้นไว้ตั้งแต่ตอนนั้นสำนักตรวจสอบสืบค้นถึงตัวคนจะทำมีดสั้นยืนยันกำหนดเวลาได้ ฟ่านเฉินขมวดคิ้วที่แท้ขันทีน้อยเป็นคนที่รอดชีวิตจากเหตุการณ์นองเลือดเมื่อสิบห้าปีก่อน มันทราบว่าค่ำคืนนองเลือดนั่นเป็นฮ่องเต้ เฉินผิงผิงและบิดาลงมือล้างแค้นให้กับมารดาเชื้อพระวงศ์หลายฝ่ายถูกขุดรากถอนโคนในมหานครไม่ทราบมีคนตายมากน้อยเท่าใดแม้แต่ตระกูลของฮองเฮาก็ถูกฆ่าทิ้งคงเหลือพระนางอยู่ในวังแต่ผู้เดียวไม่ทราบว่าเบื้องหลังของขันทีน้อยผู้นี้หมายถึงอันใด ชนชาติหูตะวันตกเชื้อพระวงศ์ได้ถูกขุดรากถอนโคนคนเหล่านี้มีวัตถุประสงค์และความกล้าหาญปลงพระชนม์ฮ่องเต้จริงแต่ว่าเหตุใด รวมตัวกันอย่างประจวบเหมาะถึงเพียงนี้ ฟ่านเสียนกล่าวถามว่าทางตระกูลเยี่ยมีปฏิกิริยาใด อี้กุ้ยผิงยิ้มพลางกล่าวว่าเยี่ยฉงทำหนังสือขออภัยโทษรวมแปดฉบับยิ่งมีค่ากับเขตติ้งโจวหากรั้งอยู่ในตึกกระทั่งทหารคนสนิทในตึกก็ส่งมอบให้สำนักว่าการมหานครดูแลแทน ระมัดระวังถึงที่สุดดูว่าฝ่าบาทจะจัดการอย่างไรฟ่านเสียนก็ยิ้มออกมากล่าวว่านี่ขึ้นอยู่กับว่าเยี่ยหลิวหวินจะกลับมหานครหรือไม่ทั้งสองได้คิดกล่าวกระไรพลันได้ยินเสียงคนดังแว่วมาจึงเปลี่ยนเป็นสนทนาถึงเรื่องอื่นก่อนอื่นฟ่านเสียนขออภัยที่เหตุการณ์ของหออกจันกระทบถึงตึกกัวตึก กอกงนี่ก็ผิงได้ว่าเป็นตัวแทนของตึกกอกงกล่าวขอบคุณฟ่านเสียนอบรมสั่งสอนลูกหลานกอกงมิให้ถลำลึกกว่านี้ ทั้งผู้เย่ากับผู้เยือนสนทนาอย่างยิ้มแย้มค่อยแยกจากกัน สนทนาว่ากล่าวไรหรือหลินว่านเอ๋อมองดูอี้กุ้ยผิงจูงมือองค์ชายสามออกจากอุทยานเหมยกล่าวด้วยความประหลาดใจว่าเนียงเนียงท่านนี้พอใจอยู่แต่ในวังวันนี้ไฉนตื่นเต้นอยู่บ้าง ฟ่านเสียนยิ้มพลางกล่าวว่าเด็กน้อยเติบโตแล้วผู้เป็นมารดาไหนเลยนิ่งนอนใจได้เราจนภายหน้าพวกเราให้กำเนิดทารกท่านจะเข้าใจเอง หลินว่านเอ๋อมีสีหน้ากระอักกระอ่วนจากนั้นค้นคิดว่าท้องของตัวเองไม่มีอาการผิดปกติใดแต่ตอนนี้เซี่ยงกงรับบาดเจ็บ ไม่สรุปกับการกล่าวอันใดได้แต่ฝืนแย้มยิ้มหันเหหัวเรื่องว่าที่เบื้องนอกเป็นอย่างไรใช่ปั่นป่วนจนแทบถล่มทลายหรือไม่ ฟ่านเสียนลดซุ้มเสียงแผ่วเบาลงบอกข่าวสารที่ทราบจากอี้กุ้ยผิงต่อนางพลางกวาดมองขันทีนางกำนัลที่อยู่ห่างไปแวบหนึ่งกล่าวว่าลมเย็นกว่าเดิมแล้วพวกเรากลับห้องกันเถอะ หลินว่านเอ๋อกับฟ่านเย่อเย่อทราบว่ามีเรื่องบางประการไม่อาจบอกกล่าวต่อคนรับใช้ในวังจึงผงกศีรษะรับบอกให้ขันทีมายกตั่งเตียงไป เมื่อกลับเข้าห้องฟ่านเสียนนอนบนเตียงใหญ่ลืมตามองดูเพดานมุ้งชั่วครู่จึงกล่าวท่านควรทราบว่าตระกูลเจี้ยจะมีสภาพอย่างไร ยามนี้ภายในห้องไม่มีบุคคลอื่นจึงไม่มีข้อห้ามใดกล่าวตรงๆว่ากงเตียนคงได้รับราชโองการใดค่อยไปยังเขตหลัวโจวแต่ต้องไม่ใช่ราชโองการฮ่องเต้ไม่เช่นนั้นกงเตียนอดควรออกมาแม้แต่ฝ่าบาทก็ไม่สามารถโต้แย้งได้ มันรู้สึกมีความหนาวเย็นแผ่ซ่านจากใจกล่าวว่ามาตานี้แม้เหลวไหลอยู่บ้างแต่ก็ได้ผล ไทเฮามีบัญชาลับให้กงเตียนไปทำงานที่เขตหลัวโจวมันเป็นผู้บัญชาการทหารรักษาพระองค์ย่อมต้องรุดไปแต่แล้วกลับเกิดเหตุการณ์ปลงพระชนม์บนวิหารหุยคงหากทำการไต่สวนกงเตียนให้การว่าได้รับบัญชาลับไทเฮาออกจากมหานครและไม่ใช่เปล่าประกาศว่าเป็นไทเฮาคิดฆ่าฮ่องเต้หากกงเตียนไม่คิดถูกประหารเก้าชั่วโคตรคำพูดนี้ได้แต่กล้ำกลืนไว้ในท้อง หลินว่านเอ๋อกับฟ่านเย่เย่ล้วนฉลาดหลักแหลมย่อมไม่เห็นว่าฮองไทเฮามีส่วนเกี่ยวข้องกับการปลงพระชนม์บนวิหารหุยคง หลินว่านเอ๋อกล่าวด้วยความกัดกลุ้มว่าท่านหมายความว่ากงเตี่ยนไปยังเขตหลัวโจวเป็นแผนการของพระอัยกีกับฝ่าบาทหรือ ฟ่านเสียนส่งเสียงดังอืม ฟ่านเย่เย่ขมวดคิ้วกล่าวว่าใหญ่ต้องทำเช่นนี้ ฟ่านเสียนแค่นหัวเราะกล่าวว่ากงเตี่ยนเป็นผู้บัญชาการทหารรักษาพระองค์ทั้งเป็นศิษย์น้องของเยี่ยฉงคราครั้งนี้มันเคราะห์ร้ายตระกูลเยี่ยย่อมต้องรับเคราะห์ด้วยหลินว่านเอ๋อเป็นห่วงเป็นใยเยี่ยหลิงเอ๋อที่เป็นเพื่อนหญิงต้องทอดถอนใจกล่าวว่าตระกูลเยี่ยจงรักภักดีตลอดมาเหตุใดฝ่าบาทจึง นางไม่ได้กล่าวจบ แต่ทั้งหมดล้วนฟังออกฟ่านเสียนก็ทอดถอนใจกล่าวว่าหากว่าฝ่าบาทไม่ระแวงในความจงรักภักดีของตระกูลเยี่ยคงไม่เลือกกระทำเช่นนี้ตอนนี้เมื่อระแวงสงสัยได้แต่ให้ตระกูลเยี่ยไปยืนอยู่ด้านข้างอย่างน้อยไม่อาจให้มันสองศิษย์พี่น้อง สองศิษย์พี่สอง อย่างน้อยไม่อาจให้มันสองศิษย์พี่ศิษย์น้องเฝ้ารักษามนครอีกต่อไปประเด็นสำคัญคือตระกูลเยี่ยมีปรมาจารย์ท่านหนึ่งตราบใดที่เยี่ยหลิวินยังไม่ตายก็ไม่อาจโยกคอนตระกูลเยี่ยได้ มันทอดถอนใจแล้วกล่าวดังนั้นได้แต่ดำเนินแผนเช่นนี้นี่ไม่กลัวสร้างความผิดหวังแก่คุณนางทั้งหลายหรือหลินม่านเอ๋อกล่าวถามว่าเหตุใดฝ่าบาทจึงระแวงสงสัยตระกูลเยี่ย ฟ่านเสียนบอกกล่าวว่าฝ่าบาทพระราชทานสมรสแก่องค์ชายรองกับเยี่ยหลิงเอ๋อ หากว่าเยี่ยฉงวิเคราะห์ออกตอนนั้นสมควรตอบปฏิเสธต่อให้มันเห็นด้วยกับวิธีสยุมพรก็สมควรลาออกจากตำแหน่งแม่ทัพใหญ่รักษาการมหานคร แต่ไม่ถึงกับปลดเกษียณก็สมควรย้ายตัวเองไปยังแนวหน้าเพื่อให้ฝ่าบาทคลายพระทัย แต่มันไม่ทำอะไรทั้งสิ้นดังนั้นหลินว่านเอ๋อกับฟ่านเย่ๆผกศีรษะด้วยความสะท้อนใจฟ่านเย่ๆอดกล่าวไม่ได้ว่า เรื่องราวช่างสลับซับซ้อนยิ่งฟ่านเสียนกล่าวว่าตอนอยู่ที่แคว้นเปยฉีข้าพเจ้าก็คาดเดาว่าต้องมีวันนี้แต่นึกไม่ถึงว่าฝ่าบาทจะใจแคบเลือกวิธีเช่นนี้ หลินว่านเอ๋อพลันกล่าวว่าเช่นนี้เป็นว่าเหตุการณ์ปลงพระชนม์บนวิหารหุยคงต้อง คงเป็นเรื่องที่อยู่ในความคาดหมายของฝ่าบาท ฟ่านเสียนมองดูนางกล่าวว่าเพียงไม่ทราบว่าเรื่องทั้งหมด ล้วนนอกในความคาดหมาย หรือว่าฝ่าบาทเพียงวางแผนบางส่วนหลินว่านเอ๋อจับจ้องมองตามมันกล่าวช้าๆว่าในชีวิตฝ่าบาทไม่นิยมเสี่ยงอันตรายดังนั้นอย่างมากเพียงแค่วางเพลิง สองสามีภรรยาจับจ้องมองกันนิ่งนานคล้ายบังเกิดความกลัวอยู่บ้างหากว่าฮ่องเต้วางเพลิงที่ชั้นล่างของวิหารหุยคงอย่างนั้นปฏิบัติการ หลังจากนั้นเป็นแผนของผู้ใด ฟ่านเสียนหลับตาลงช้าๆกล่าวเบาๆว่าการจัดการของคนร้ายแยบคายไปแล้วแยบคายจนข้าพเจ้าไม่เชื่อว่า นี่เป็นแผนการที่หน่วยงานหนึ่งหรืออีกหลายหน่วยสามารถกำหนดขึ้น มันกล่าวเสริมว่านี่เพียงเป็นความบังเอิญเพียงเพราะคนร้ายที่ซ่อนตัวอยู่ในวังพบว่าสถานการณ์บนวิหารหุยคงเหมาะกับการก่อวอร์ดของพวกมันดังนั้นไม่ได้นัดแนะและไม่ได้วางแผนการปลงพระชนม์อย่างต่อเนื่องจึงปะทุขึ้น สุดท้ายมันบอกต่อตนเองว่าแสดงแน่ชัดนี่เป็นสภาวะเซียนวิเศษเป็นสภาวะเซียนวิเศษที่ฝ่าบาทคาดไม่ถึง ในสิ่งปลูกสร้างอันเยือกเย็นซึ่งอยู่ห่างจากวังหลวงไม่ไกลเท่าใดเฉินผิงผิงนั่งบนเก้าอี้ล้อเลื่อนไม่ปริปากกล่าววาจาหัวหน้าตึกทั้งเจ็ดก็นิ่งเงียบงันไม่สมควรไม่ทราบสมควรกล่าวอันใดฮ่องเต้ประสบเหตุปรง ถูกลอบปลงพระชนม์นอกจากทหารรักษาพระองค์ต้องรับผิดชอบโดยตรงแล้วสำนักตรวจสอบก็ต้องแบกรับผลเช่นกัน หากไม่ใช่แต่เท่าทีซือซึ่งตอนนี้นอนรักษาตัวอยู่ในวังกอบกู้สถานการณ์ไว้อาจบางทีสำนักตรวจสอบคงมีสภาพเช่นเดียวกับตระกูลเยี่ย รอให้ในวังยื่นมามือมาบีบเค้นคอหอยตนเอง เหยียนปิงหวินซึ่งเข้ารับตำแหน่งหัวหน้าตึกที่สี่อย่างเป็นทางการกล่าวทำลายความเงียบสงัดของห้องลับว่าคนร้ายชนชาติหูตะวันตกที่ฝังตัวอยู่ในกลุ่มราชองครักษ์ขันทีน้อยที่รอดชีวิตจากเหตุการณ์นองเลือดเมื่อสิบห้าปีก่อน และผู้ที่ เล่าลือว่าเป็นน้องชายของกระบี่ศรีทัศนา เป็นไปไม่ได้ที่บุคคลเหล่านี้จะรวมตัวกันก่อวอร์ดเช่นนี้ยังมีอัคคีที่ชั้นล่างเป็นผู้ใดจุดขึ้นจนบัดนี้ยังสืบไม่ออกตามข่าวทุกสายแจ้งมาว่าองครักษ์เสื้อแพรแคว้นเปยฉียังอยู่ในสภาพและสำระสายไม่มีเวลาเตรียมการเรื่องนี้นครตงอีก็ไม่มีวี่แววว่าคิดอ่านวางแผนอันใด ผู้รักษาการแทนหัวหน้าตึกที่หกก็กล่าวเสียงเย็นชาว่ามิหนำซ้ำเรื่องที่กระบี่สีทัศนามีน้องชายคนหนึ่งเป็นเพียงข่าวลือไม่ว่าผู้ใดก็ไม่ทราบว่าคนผู้นี้ดำรงคงอยู่จริงหรือไม่ ตึกที่สองคณะตรวจสอบมีหน้าที่รวบรวมและแยกแยะข้อมูลหัวหน้าตึกที่สองจึงกล่าวด้วยสีหน้าละอายว่านี่ไม่มีข้อมูลอันใดถึงแม้เป็นความบกพร่องของผู้น้อยแต่ผู้น้อยเห็นว่าคิดวางแผนสังหารเช่นนี้ต้องมีการติดต่อสื่อสารกันพวกเราสมควรเกาะกลุ่มเบาะแสบางส่วนได้แต่ก็ไม่มีเบาะแสแม้แต่น้อยเราเห็นว่าฝ่ายตรงข้ามไม่ได้พบปะหารือกันถึงกับกล้าลงความเห็นว่าคนร้ายเหล่านั้นไม่รู้จักกันมาก่อนเลยเฉินผิงผิงที่นั่งบนเก้าอี้ล้อเลื่อนลืมตาขึ้นอย่างช้าๆใช้สายตาที่ขุ่นมัวมองดูเหล่าผู้ใต้บังคับบัญชาพลางครุ่นคิดฝ่าบาทสั่งคนวางเพลิงย่อมไม่ปล่อยให้พวกท่านจับตัวได้คนร้ายชนชาติหูตะวันตกกับขันทีน้อยที่อุกอาจ มีแต่ภูตผีจึงทราบว่าผุดโผล่จากที่ใด ฝ่าบาทกับเราหาใช่เซียนวิเศษจริงๆไม่ ท่านผู้เฒ่าอ้าปากหาวคำหนึ่งกล่าวว่า นี่เป็นสภาวะเซียนวิเศษ ไม่ต้องขบคิดมากความแล้ว จบตอนนะครับ ขอบคุณครับ อย่าลืมกดติดตาม กด ซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับลุงโตโน่นะครับ ขอบคุณครับ อืม